เขามีระบบกันสั่น OIS ค่ะ ที่เป็นเครื่องแรกของโลกด้วยความลับทริคการแต่งหน้าที่ไม่เคยบอกใครบอกที่นี่ที่แรกนะทุกคน
เมคอัพโนเมคอัพแบบมันไม่มีหรอกเราต้องแต่งให้คนหน้าปากซอยต้องรู้ว่าเราแต่งอะทุกคน มันจะคุ้มใช่ไหมใช่ไหม สั่น OIS เขาดีมากทุกคน นิ่งมาก เฮ้ย เลิศจ้า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรว้าวว้าวว้าววันนี้บอกเลยอย่าเพิ่งตกใจนะ คือหน้าสดยิ่งกว่าปลาในตลาดอีกค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้มาหาทำ challenge ค่ะ challenge กับเจ้าตัวนี้ค่ะ vivo v21 ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ากล้องหน้าคือแบบเทพมาก และที่สำคัญนะคะถ่าย 4K ได้ และก็มีแฟลชคู่ถ่ายในที่มืดได้อีกด้วย และที่พีคมากกว่านั้นก็คือเขามีระบบกันสั่น OIS ค่ะ ที่เป็นเครื่องแรกของโลกด้วย วันนี้ก็เลยมาลองของค่ะ ก็คือหาทำสุดๆกับ challenge แต่งหน้าโดยใช้มือถือเครื่องนี้แทนกระจกแต่งหน้าเลยค่ะทุกคน แล้ว 4K จะชัดขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ จะบอกว่าเขามีโหมด AI Beauty เลยค่ะ เราสามารถปรับหน้าให้เราแบบสวยเรียบเนียนเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ซึ่งโหมดเขาก็มีหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการปรับผิวเนียน ปรับแบบความขาว ปรับรูปหน้าหน้าเรียว คือแบบลืมคำว่า Botox Filler ไปเลยทุกคน ก็คือเก็บตังค์ซื้อมือถือเครื่องเดียวจบได้ไปเลย อย่างเช่นแพทก็จะปรับหน้าเรียวนะทุกคน ใช่ไหมไม่ทำ กินน้อย กินมื้อเดียวอะทุกคนแบบ ข้าวสามมื้อคืออะไรไม่รู้จักค่ะทุกคน แล้วก็จะมีการแบบปรับโทนผิวว่าวันนี้เราอยากจะแบบผิวแบบผิวเข้มสิวน้ำผึ้งหรือว่าอีกวันนึงเราจะแบบ ผิวขาวขึ้นมาเป็นสาวเกาหลีก็ได้ทุกคน หน้าเรียวก็ได้โหคือแบบอ่ะ เครื่องสำอางไม่ซื้อแล้วอ่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังสิ
อ่ะยังทุกคนยังไม่ได้เพราะว่า challenge ของเราก็คือการแต่งหน้าค่ะทุกคน มาค่ะวันนี้บอกเลยว่าแพรมีอะไรพิเศษพิเศษมาบอกทุกคนด้วยทุกคนความลับทริคการแต่งหน้าที่ไม่เคยบอกใครบอกที่นี่ที่แรกนะทุกคนจะเป็นยังไงมาเริ่มกันเลยค่ะ
นี่นะคะรถเราก็เริ่มการออกตัวแล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่ากล้องเขาแบบนิ่งจริงๆสั่น OIS เขาดีมากทุกคนนิ่งมากเฮ้ยเลิศจ้า บอกเลยว่าแพรล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือลง skincare เนาะ skincare นี่ทุกคนอย่าลืมเลยนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากทั้งให้ความชุ่มชื้นแล้วก็แต่งหน้าติดเนาะซึ่งวันนี้ก็คือก็จะใช้เจ้าตัวนี้ง่าย ๆ เลยแบบเป็นซอง จริงๆ ชอบซื้อเป็นขวดเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นซองมันพกพาง่าย แล้วก็ที่สำคัญอันนี้ก็ไม่แพ้ด้วยนะทุกคน แพรใช้ของ Ingredient มาเป็นแบบเจลใบบัวบกแล้วก็ว่านหางจระเข้ก็คือมันเหมาะกับหน้าแพรตอนนี้มากเพราะว่าหน้าแพรเป็นสิวใช่ไหมแล้วก็มีรอยที่สำคัญแพรเป็นคนที่ผิวมันแพ้ง่ายอีก คือเป็นแบบปัญหาทุกอย่างอยู่ที่หน้าแพรหมดเลยอะก็เลยใช้เจ้าตัวนี้ มันดีมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวแพรจะบีบให้ดู อ่ะเห็นไหม รถมันชัดมากต้องเห็นแล้วแหละมันก็จะเป็นเจลใสๆทุกคนแล้วก็ทาลงที่หน้า เขามีกลิ่นอ่อนๆนะไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าจะแพ้นะแพรเป็นคนแพ้ง่ายมากคือแบบ PM 2.5 มาก็แพ้เปลี่ยนน้ำประปาแบบอาบน้ำก็แพ้อะไรก็แพ้อะแต่ตัวนี้ไม่แพ้อะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แพ้นะแต่ว่า มันดีจริงอะทุกคนลองเลือกซื้อได้นะตามเซเว่นนะถ้าสมมติ ingredient เห็นนะคะ The Ingredient เห็นก็คือเข้าสปอนเซอร์แพ้ได้หมดเลยนะบอกเลยว่ายินดีมากๆเพราะว่าชอบมากแล้วก็ใช้เองแต่มีใช้แบบเป็นปีอะแล้วก็แต้ม5จุดนะคะ เคล็ดลับไม่มีอะไรมากคือ ลูบไปเลยค่ะ แล้วคือหน้าซึมแล้วนะคะแล้วก็จะเริ่มการแต่งหน้าแปลงโฉมเป็น beauty blogger เลยค่ะอย่างแรกที่แพรจะทานะคะก็คือคอนซีลเลอร์ก่อนสิแพรก็ใช้ตัวนี้นะคะทุกคน Maybelline New York ต่อมาก็จะเป็นการลงรองพื้นค่ะทุกคน รองพื้นแพรใช้เป็น2ตัวค่ะเพราะว่าแพรรู้สึกว่ามันมีวันหนึ่งที่แพรหน้าขาวแพรก็เลยไปใช้อีกตัวหนึ่งวันหนึ่งแพรหน้าดำแพรก็ไปใช้อีกตัวหนึ่งแต่ตอนนี้คือหน้าใช้ทั้งสองสีไม่ได้แล้วก็เลยมาเป็นผสมกันค่ะ นี่นะคะใช้ของ Lancôme นะคะเป็นเบอร์ B004 แล้วก็เป็นของ Beauty Blender นะคะ เมคอัพโนเมคอัพแบบมันไม่มีหรอกเราต้องแต่งให้คนหน้าปากซอยต้องรู้ว่าเราแต่งอะทุกคนมันจะคุ้มใช่ไหมใช่ไหม สองอันนี้ราคาถ้าแพรจะไม่ผิดอะประมาณพันอันนี้ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ประมาณ 1,800 1,900 แล้วก็อันนี้ประมาณ1,000 1,400 1,500มั้งแต่ว่าแพรซื้อตอนลดราคาคุ้มชอบทำให้มันเละๆไปก่อนนะมันก็จะสวยทีหลังอะ ซึ่งต่อมานะคะเราลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ blush on นะคะเป็นคนที่แต่งหน้ารวดเร็วมากก็คือจะใช้ลิปสติกแท่งเดียวค่ะของ MAC นะคะซึ่งอันนี้แพรไม่ได้โมเมเองนะว่ามันทาแก้มได้อะมันทาเพราะว่าพี่ BA เขาบอกว่ามันทาแก้มได้แล้วมันก็ทาปากได้นะคะเป็นรุ่นแบบว่า powder นะทุกคนเบอร์316ค่ะสภาพมันแบบว่าเยินผ่านสงครามมาแบบ นะคะอยู่ประมาณ800 บาท ต่อไปเป็นศรีจันทร์นะคะตบแป้งจะใช้ของศรีจันทร์อยู่ที่ประมาณ300กว่าบาทค่ะ เพื่อนทุกคนชอบทักว่าแพรแบบชอบดูแพรตอนแต่งหน้าตอนนี้เพราะว่าแพรแบบทาไปก่อนแล้วค่อยๆแบบตบทีเดียว ต่อไปนะคะก็จะใช้เป็น แป้งผสมรองพื้นค่ะอันนี้เหมือนเราแบบว่าเทปูนไปแล้วใช่ปะแล้วก็มีการฉาบนะใช้ตัวนี้ค่ะทุกคน Benefit นะคะเบอร์05นะคะ มานี่มีกระจกแต่เราไม่ชอบเราใช้อันนี้เพราะว่ากล้องเขาชัดมาก ต่อมาค่ะ ผู้หญิงทุกคนนะคะ ให้ความสนใจมากนั่นก็คือคิ้วค่ะ ซึ่งแพรเป็นคนที่มีคิ้วอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องมีการระบายถมบ้าง เพราะว่ารู้สึกว่ามีคิ้วตัวนี้แบบว่าพื้นที่มันแหว่งอะ แล้วก็ใช้ของเคสนะคะ200 กว่าบาททุกคนใช้เบอร์ 5 ค่ะ ไม่มีการวาดไม่มีการอะไรทั้งสิ้น ก็มีแบบหลายอย่างแล้วก็จะใช้อันนี้นะคะ ประมาณ300 กว่าบาทของคิสมีนะคะ เป็นมาคาร่ากันคิ้ว ต่อไปนะคะก็แบบเป็นการ bronzer เราอยากหน้าเรียวนะคะ ก็ใช้นี่ค่ะ ผิดด้านมุกหรือเปล่าไม่ใช่คูล่านะคะ สภาพคือใช้จริงแบบยับเยินมาก เป็นหลุมอย่างเงี้ย อันนี้ประมาณ 1,400 1,500 ลายกรอบหน้านะคะ ให้แบบหน้าเรียวเหมือนเมื่อกี้เหมือนตอนที่ใช้ AI Beauty บอกเลยว่าผู้หญิงอย่างเรามีลิปแท่งเดียวไม่ได้ เรามี 3 แท่งค่ะ นี่นะคะ สภาพก็คือใช้จริงแต่ละใช้กี่แท่งใช้แท่งเดียว อยู่ประมาณ 690 บาท ดูหรามาเห่ามาห้องๆเลย อ่ะแล้วก็ยังริบนิดนึงนะคะ เติมข้างใน ตอนสุดท้ายนะคะก็คือการปัดไฮไลท์นะคะ ใช้ของเมคปิกานะคะ ชื่อว่าโอปอประมาณเท่าไหร่ 1,600 1,800 ได้ทุกคนจำราคาไม่ได้ทุกคนต้องไปแบบว่าดูเอานะคะว่าเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีมันมีโปรโมชั่นนะทุกคน แล้วก็ปัดตามจมูกให้มันแบบว่าพุ่งๆเกตได้ก็คือเนี่ยตอนที่แต่งหน้าใช่ไหมกล้องมันแบบโฟกัสได้แบบไวมากแล้วก็ชัดมากทุกคนเห็นไหมเข้าออกอ่ะแค่ขยับเข้าไปอาจจะไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวขยับเจ้าตัวนี้ให้ดู เห็นไหมโฟกัสเร็วมาก เฮ้ยแล้วก็ที่สำคัญลืมบอกหลังที่เราแบบไปตากแดดมาแล้วแบบหน้าแดงหรือว่ารู้สึกแสบผิวก็ทาตัวนี้ได้นะ แล้วก็สามารถทาได้ทั้งตัวเลยก็คือต้นขารักแร้ผิวหน้าข้อศอกเล็บมือก็คือได้หมดก็เลย รู้สึกว่ามันคุ้มอยู่นะอ๋อมีฟรี 25% ด้วยทุกคน เขาไม่เป็นสปอนเซอร์อีกนะคะย้ำอีกครั้งว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่ว่าเข้าได้นะทุกคนมันดีจริงๆอ่ะนี่นะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ไม่อยากกลับแล้วใช่ป่ะแล้วก็ต้องใช้หน้าให้คุ้ม วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปร้านกาแฟนะคะ ไปนั่งกินก็คือกรุบกริบนะคะ ไปดูกันนะคะว่าเราจะไปร้านไหนนะคะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะ อะไรวะ challenge การแต่งหน้าบนรถโดยใช้กล้อง vivo v21 ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กระดิ่งไว้ด้วยนะ ไว้เทปหน้า EP หน้าแพรจะพาไปทำอะไรอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ